สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านวันนี้ผมพี่เป้าก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับเต่าทองส่อง Trend นะครับ ใน อี พี นี้นะครับเป็นเรื่องราวของคู่รักต่างชาติคู่หนึ่งซึ่งได้แก่คุณแบรนดอนซึ่งเป็นคนแคนาดาและแฟนสาวของเขาคุณอันจาที่เป็นชาวเยอรมันจากช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า Where We Are พวกเขานั้นนะครับได้เดินทางท่องเที่ยวไปยังประเทศต่างๆตลอดช่วงเวลาสองปีที่ผ่านมา โดยมีเป้าหมายจะเที่ยวให้ครบห้าสิบประเทศทั่วโลก และในวันนี้พวกเขานั้นอยู่ที่ประเทศไทยพร้อมกับความตั้งใจที่จะมาเรียนรู้ในวัฒนธรรมความเป็นอยู่ และที่สำคัญที่สุดนะครับของทริปนี้ก็คือการได้มาลองกินอาหารไทยให้ได้หลากหลายเมนูมากที่สุด โดยพวกเขานั้นมีแผนที่จะเที่ยวในเมืองไทยครั้งนี้นานกว่าสองเดือนเลยทีเดียว แต่สำหรับเรื่องราวที่ตัดมาให้ชมกันนะครับจะเป็นช่วงเวลาที่ทั้งคู่นั้นเที่ยวอยู่ในกรุงเทพเท่านั้น ส่วนเรื่องราวดีๆเด็ดๆของทั้งคู่จะเป็นอย่างไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ภาพก็ตัดมาที่บริเวณใกล้ๆที่พักของพวกเขานะครับซึ่งอยู่ในโซนย่านลาดพร้าวและจตุจักร การที่พวกเขาเลือกที่จะพักแถวนี้ก็เพราะว่าต้องการสัมผัสวิถีชีวิตของคนท้องถิ่นแท้ๆดูบ้าง พวกเขานั้นบอกว่าการมาเที่ยวเมืองไทยในครั้งนี้ถือเป็นการกลับมาอีกครั้งในรอบหกปี พวกเขายังคงจดจำได้ถึงช่วงเวลาดีๆมากมายของการมาเยือนในครั้งก่อน การมาในครั้งนี้พวกเขาได้เห็นสิ่งต่างๆเปลี่ยนแปลงไปมากกรุงเทพนั้นดูแปลกหูแปลกตาสวยงามและพัฒนาขึ้นอย่างมาก พวกเขายังได้เสริมอีกว่าพวกเขานั้นรักอาหารไทยและรักกรุงเทพเอามากๆเพราะกรุงเทพนั้นถือเป็นเมืองสวรรค์ของอาหารอย่างแท้จริง การที่พูดเช่นนั้นก็เพราะว่ากรุงเทพนั้นเต็มไปด้วยแหล่งรวมของร้านขายอาหารมากมายในทุกๆที่ที่เขาไปตั้งแต่ห้างสรรพสินค้าริมถนนหน้าร้านสะดวกซื้อเรียกว่าแทบจะทุกหัวมุมเลยก็ว่าได้ซึ่งมันน่าทึ่งมากจริงๆซึ่งในข้อนี้นะครับผมก็เห็นด้วยกับทั้งคู่ที่กรุงเทพนั้นไม่ว่าจะดึกดื่นแค่ไหนคุณก็จะเห็นร้านขายของกินอยู่ทุกมุมถนนเลยทีเดียว ไม่รู้ว่ามันจะดูสะดวกเกินไปหรือเปล่า จากนั้นนะครับพวกเขาก็เลือกที่จะลองชิมอาหารของร้านอาหารท้องถิ่นเล็กๆร้านหนึ่งไม่ไกลจากอพาร์ตเมนต์มากนักร้านนี้นั้นตกแต่งได้น่ารักเก๋ๆสไตล์ชนบทอีสานของไทยมีชื่อว่าร้านตำบักหุ่งไทยบ้านเมนูแรกที่พวกเขาสั่งมาได้แก่กระเพราหมูสับไข่ดาวคุณอันจ้านั้นบอกว่าตัวเธอนั้นไม่ชอบทานเผ็ดในครั้งนี้เธอจึงสั่งแม่ค้าเอาแบบเผ็ดน้อยแทนจากนั้นนะครับคุณอันจ้าก็สาธิตวิธีการกินกระเพราที่มีไข่ดาวโปะไข่เยิ้มๆให้กับผู้ชมดูนะครับ หลังจากได้ชิมคำแรกเธอนั้นก็บอกว่าว้าวกระเพราจานนี้มันอร่อยมากๆ ตัวเธอนั้นชอบรสชาติและกลิ่นของใบกะเพราเอามากๆ แถมมันยังมีเครื่องเทศอื่นๆอีกนิดหน่อยอีกด้วย ยิ่งได้กินกับไข่ดาวเยิ้มๆแล้ว มันยิ่งอร่อยจนหยุดไม่อยู่เลยทีเดียว เธอนั้นยังบอกผู้ชมอีกว่าเธอนั้นดีใจมากนะครับที่ได้กลับมาเยือนเมืองไทยอีกครั้งและได้กินอาหารไทยที่เธอรัก และก็ได้ย้ำกับผู้ชมไปว่าเมนูผัดกระเพราจานนี้ถือเป็น signature ของอาหารไทย ที่ใครถ้ามาเที่ยวเมืองไทยแล้วควรจะต้องได้ลอง ถัดมานะครับคุณแบรนดอนก็ได้แนะนำส้มตำให้กับผู้ชม โดยเขาบอกว่าส้มตำเป็นเมนูที่ขึ้นชื่อและน่าทึ่งที่ทุกคนควรจะต้องได้ลอง ส้มตำจานนี้มันใส่มะเขือเทศ ถั่วลิสง น้ำปลา น้ำตาล น้ำมะขาม และน้ำมะนาว ซึ่งโดยรวมๆแล้วมันก็คือสลัดดีๆนั่นเอง สีสันของส้มตำจานนี้มันดูดี ดูสดชื่น แถมเมื่อกินเข้าไปแล้วก็ไม่รู้สึกหนักท้องอีกต่างหาก แต่เรื่องหนึ่งที่คุณแบรนดอนนั้นเป็นห่วงก็คือความเผ็ด เพราะในบางครั้งเขาเห็นคนไทยสั่งส้มตำที่มีพริกจำนวนมาก ผสมอยู่ในจานแดงเต็มไปหมด ซึ่งมันคงจะเผ็ดน่าดู จนถึงขั้นทำให้ปากพองกันได้เลยทีเดียว พวกเขาจึงได้แนะนำให้ผู้ชมนะครับ บอกกับแม่ค้าไปเลยว่าเอาแบบเผ็ดน้อยจะได้กินอย่างสบายใจ หลังจากที่ได้ชิมส้มตำไทยไปแล้วนะครับ คุณแบรนดอนก็บอกว่ามันมีความกรอบกำลังดีของมะละกอและถั่วลิสง มีความเปรี้ยวจากมะเขือเทศและน้ำมะนาว มีกลิ่นคาวเล็กน้อยจากกุ้งและน้ำปลา ซึ่งโดยรวมแล้วมันอร่อยลงตัวเอามากๆ แต่มันก็ยังมีรสชาติที่เผ็ดเล็กน้อยอยู่ ถัดจากนั้นไม่นานนะครับ พวกเขาก็บอกว่าตอนนี้อาหารที่กินเข้าไป ความเผ็ดนั้นเริ่มจะออกฤทธิ์จนปากนั้นแทบจะลุกเป็นไฟแล้ว พวกเขาเลยสั่งชาไทยมากินแก้เผ็ดซะหน่อย หลังจากได้กินชาไทยแล้วนะครับ พวกเขาก็บอกว่า ถึงแม้รสชาติมันจะค่อนข้างหวาน แต่ก็ยังอร่อยมาก เพราะว่าชาดำกับนมข้นหวานมันเป็นอะไรที่ลงตัวสุดๆ เขามีความสุขมากที่ได้กลับมากินมันอีกครั้ง พวกเขายังแอบแซวอีกด้วยนะครับว่าการสั่งเครื่องดื่มในไทยมันก็คล้ายๆกับการสั่งอาหารที่นี่ โดยคุณต้องบอกแม่ค้าว่าเอาแบบหวานน้อยๆหน่อย เช่นเดียวกับเมื่อคุณสั่งอาหาร คุณก็ต้องบอกแม่ค้าว่าให้เอาแบบไม่เผ็ด หลังจากที่อิ่มท้องกันแล้วนะครับ พวกเขาก็ได้ไปเที่ยวกันต่อ โดยสถานที่แรกที่พวกเขาไปนั้น ก็อยู่ไม่ไกลนักนั่นก็คือที่วัดลาดพร้าว โดยพวกเขาได้ให้เหตุผลของการเลือกมาเที่ยววัดนี้ก็คือ เขาอยากจะสัมผัสถึงวิถีชีวิตของคนพื้นที่ดูบ้าง ซึ่งวัดแห่งนี้เป็นวัดที่ชาวบ้านแถวนี้ได้มาทำกิจกรรมทางศาสนากันจริงๆ แตกต่างจากวัดที่เป็นแลนด์มาร์คสวยงามอย่างวัดอรุณ หรือวัดโพที่ต้องเสียค่าเข้าชม ถึงแม้จะเป็นวัดสำหรับคนท้องถิ่นทั่วไปนะครับ แต่โบสถ์และวิหารต่างๆก็ประดับประดาได้สวยงามไม่น้อยเลยทีเดียว แถมยังมีคนน้อยอีกด้วย เรียกว่าเหมือนพวกเขาได้ซื้อทัวร์ส่วนตัว ปิดวัดให้เที่ยวชมกันสองคนเลยทีเดียว พวกเขายังเสริมอีกด้วยนะครับว่ามันเป็นเรื่อง Amazing เอามากๆ ที่เขามักจะเห็นวัดที่สวยงามหลายๆแห่ง มักจะตั้งอยู่กลางชุมชนและตึกสูงสมัยใหม่ และก็ร้านเซเว่นอีเลฟเว่น โดยเมื่อคุณเข้ามาภายในวัดนะครับ สิ่งแรกที่จะสัมผัสได้ก็คือความสงบเงียบ และก็ตัดขาดจากสิ่งรบกวนภายนอก เหมือนได้มาโผล่อีกโลกหนึ่งเลยทีเดียว หลังจากนั้นนะครับ พวกเขาก็มาเที่ยวกันต่อที่ตลาดนัดจตุจักร โดยพวกเขานั้นบอกว่าตลาดนัดจตุจักรไม่เพียงแต่เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในไทยเท่านั้น แต่มันยังเป็นหนึ่งในตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย ที่นี่มีแผงขายของมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน แผง และจำหน่ายสินค้าทุกประเภท ตั้งแต่เสื้อผ้าของที่ระลึก งานศิลปะ ต้นไม้ และแน่นอนที่สุดก็คืออาหาร โดยพวกเขานั้นอธิบายให้ผู้ชมฟังว่า คุณสามารถหาซื้ออาหารได้ทุกประเภทที่ตลาดแห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นอาหารตะวันตก อาหารท้องถิ่น เครื่องดื่ม ผลไม้ มีเกือบทุกอย่างที่คุณต้องการ ส่วนอาหารที่พวกเขาเลือกมาแก้หิวในระหว่างเดินช้อปปิ้งนะครับ มันก็คือออกโตปัส หรือหมึกสายย่างร้อนๆ ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด ในราคาถ้วยละ หนึ่งร้อย บาท พวกเขานั้นบอกว่าหมึกย่างถ้วยนี้ ความสดของมันเคี้ยวหนึบๆกรุบๆใช้ได้ทีเดียว แต่ที่ต้องยกนิ้วให้ก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดที่แม้จะเผ็ดไปบ้างแต่ก็อร่อยดี น้ำจิ้มรสชาติแบบนี้หากินได้ที่เมืองไทยเท่านั้น แต่พวกเขาก็แอบบ่นเล็กน้อยก็คือ เห็นหมึกเต็มถ้วยอย่างนี้ แท้จริงแล้วข้างใต้ถ้วยกลับยัดกะหล่ำปีไว้ซะเพียบเลย หลังจากเดินดูของอยู่พักใหญ่นะครับ คุณดันจ้าก็รู้สึกเหนื่อยและร้อนมากๆกับอุณหภูมิระดับ สามสิบหก องศา จนถึงขั้นต้องขอนั่งพักลงกับพื้นเลยทีเดียว ในระหว่างที่นั่งรออยู่นั้นนะครับ พวกเขาก็ได้กลิ่นของเมนูอาหารย่างอันหอมหวนชวนกิน พวกเขาเลยจัดมาสี่ไม้สี่อย่างนะครับ ก็มีลูกชิ้นปิ้ง ไก่ย่าง ตูดไก่ และก็หมูปิ้ง โดยคุณอัญญานั้นบอกว่าเธอนั้นเคยกินลูกชิ้นปิ้งเมื่อครั้งมาคราวที่แล้ว และติดใจในรสชาติของน้ำจิ้ม มันอร่อยอย่างมาก ส่วนไอ้ที่จะเป็นประเด็นหน่อยก็คือตูดไก่ย่างนะครับ พวกเขานั้นบอกว่าไม่เคยกินมันมาก่อน แต่มันก็รู้สึกแปลกดี วันนี้จึงอยากลองชิมดู หลังจากชิมตูดไก่ย่าง พวกเขาก็บอกว่ามันออกจะมันๆเล็กน้อย แต่โดยรวมก็ถือว่าอร่อยใช้ได้เลยทีเดียว พวกเขายังบอกกับผู้ชมอีกว่าตลาดขนาดใหญ่ที่มีอาหารหลากหลายอย่างนี้ มันไม่มีอยู่ในยุโรป ฉะนั้นแล้วกรุงเทพจึงถือเป็นเมืองสวรรค์ของอาหารอย่างแท้จริง จากนั้นนะครับ พวกเขาก็ได้เดินข้ามฝั่งไปแวะเที่ยวยังตลาดอตก ซึ่งเป็นแหล่งรวมของอาหารสด ผักและผลไม้ที่มีคุณภาพมากมาย หลังจากเดินเที่ยวอยู่สักพักนะครับ พวกเขาก็ซื้อขนุนมาสองถาดใหญ่ๆ พวกเขานั้นบอกว่าเมื่อมาถึงเมืองไทยทั้งที ผลไม้ที่ต้องจัดมากินให้ได้นั้นก็คือขนุน มันเป็นผลไม้ที่พวกเขานั้นชื่นชอบมากที่สุดในโลก และก็หากินได้ยากในประเทศตะวันตก เนื้อของมันนั้นจะคล้ายๆกับหมากฝรั่งรสผลไม้ หลังจากได้กินนะครับ พวกเขาก็บอกว่าโอ้นี่มันนุ่มมากและฉ่ำมาก สมกับการรอคอย อร่อยจริงๆ ในตอนท้ายของคลิปนะครับ พวกเขาก็ได้ทิ้งท้ายไว้ว่า พวกเขานั้นรู้สึกดีใจมากที่ได้กลับมายังกรุงเทพอีกครั้ง และการท่องเที่ยวในวันนี้ก็ถือเป็นช่วงเวลาที่ประทับใจอย่างมาก และก็ได้ฝากให้ผู้ชมนั้นติดตามคลิปต่อๆไปของการเที่ยวเมืองไทยของพวกเขา ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเรื่องราวของคู่รักต่างชาติ ที่กลับมาเยือนเมืองไทยอีกครั้งในรอบ หก ปี และการมาครั้งนี้ พวกเขาก็ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆเกี่ยวกับอาหารไทยมากมาย ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็อย่าลืมส่งคอมเมนต์บอกกล่าวกันเข้ามาด้วย ก่อนที่จะจากกันไปนั้น ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเต่าทองส่องเทรนกันด้วย คลิปนี้ผมพี่เป้าเต่าทองต้องขออนุญาตลาทุกท่านกันไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ